สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับช่องทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับ เนี่ยนะครับผมพามาดูนะครับก็สภาพห้องเครื่องเดิมๆเป็นรถเข้ามาใหม่นะนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างหยักใยอะไรต่างๆฝุ่นอะไรต่างๆเต็มเลยนะครับเนี่ยนะครับนี่นะครับก็เป็นสภาพเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับผมให้ดูก่อน คานหน้านะครับสภาพเดิมนะครับทุกอย่างสภาพโอเคนะคานหน้านะครับมีการกระแทกหน้ามานิดหน่อยเองนะครับนิดๆนะครับอันนี้ฝากระโปรงนะครับทุกอย่างฝากระโปรงเดิมนะครับแต่ว่าเคยถอดทำสีนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นตัวเดิมโรงงานนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับนี่คือสภาพเดิมนะครับอันนี้เป็นรถบ้านที่เพิ่งเข้ามานะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมให้ดูนะครับสำหรับคันนี้เป็น โตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับ 2.5 ปี 2012 นะครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับมีเก็บงานอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ พาดูก่อนเบื้องต้นนะครับนี่คือสภาพที่ตอนนี้เข้ามานะครับเป็นแคปเปิดได้นะตัวนี้ ก็เป็นแคปเปิดได้นะครับก็นี่เลยนะครับสภาพโอเคเลยนะครับมีอะไรบ้างที่ต้องได้ซ่อมได้ห้องดูแลนะครับแต่เราเก็บงานให้แน่นอนนะครับอันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมอยู่นะครับ ก็สภาพโอเคนะ เนี่ยเครื่องก็ติดง่ายนะครับติดง่ายนะครับอะไรต่างๆนะครับสภาพโอเคนะครับสำหรับคันนี้ซับคันหน้าท้ายเดิมนะครับคันนี้ราคา 265,000 บาทต่อรองได้ นะครับ 265,000 บาทต่อรองได้เนี่ยนะครับข้อสก็ซีสวยนะครับสภาพตามสภาพนี้เลยนะครับเดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่นะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ คันนี้ 265,000 บาทนะครับวีโก้แชมป์ปี 2012 นะเครื่อง 2,500 นะครับคันนี้ เล่มพร้อมโอนให้นะครับเล่มพร้อมโอนให้ได้เลยนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับอยู่ในหน้ารถเลยเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปเก็บงานเก็บสีเก็บไม่ได้สีไม่ต้องเก็บนะครับเพราะว่ารถเคยเก็บสีมาแล้วเรียบร้อยหมดเลยนะครับต้องไปขัดไฟตานะครับขัดไฟตาขัดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยหมดก่อนนะครับแล้วก็ จะมารีวิวขายให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวให้ดูเลยนะครับก็รีวิวแบบนี้ลำดับแรกที่ต้องได้ทำเลยนะครับที่ผมขับมานะขับมาจากบ้านลูกค้านะครับก็อันดับแรกนะครับก็คือนะครับที่ต้องได้ทำนะครับ ระบบแอร์นะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็น2เลขไมล์ไม่ขึ้นนะครับเลขไมล์ค้างอยู่ตัวนี้นะเลขไมล์เสียนะตัวนี้นะครับเลขไมล์ไม่ขึ้นเดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวซ่อมดูให้ดูแลให้นะครับไม่เป็นไรแอร์เดี๋ยวล้างใหม่เดี๋ยวล้างตู้ใหม่นะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ ที่ต้องทำก็คือติดฟิล์มใหม่นะครับติดฟิล์มใหม่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับอันนี้นะครับที่มันมีตำหนินะครับที่ตำหนิก็คือเลขไมล์เสียนะครับเลขไมล์เสียนะครับไม่ขึ้นนะครับมันอยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลนะครับตอนนี้ไม่ขึ้นถามเจ้าของเขาแล้วนะครับแล้วก็ แอร์นะครับแอร์ไม่เย็นเท่าไหร่นะครับแอร์ไม่เย็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปล้างตู้ทำความสะอาดนะครับน้ำยาคือจะหมดนะครับเดี๋ยวทำให้ประตูด้านข้างไม่มีชำรุดนะครับประตูด้านข้างเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับเหลือติดฟิล์มนะครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับแล้วเก็บงานนะครับ ยางนะครับยางสภาพไม่ดีเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะยางสภาพไม่ดีนะครับก็คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนออกมาให้ใหม่นะครับไฟตาเดี๋ยวขัดให้ใหม่นะครับไฟตาเหลืองๆเลยอันนี้ไม่ใช่รถประมูลนะครับอันนี้ลูกค้านะดูไม่มีป้ายประมูลอะไรนะครับนี่นะครับสำหรับลูกค้าผมรีวิวให้เห็นเลยคันนี้ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับคันนี้ ไม่ต้องต่อรองแล้วลดราคาให้สุดแล้วนะครับปี 2012 นะครับเครื่อง 2,500 เครื่องแห้งๆตามนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญแคปเปิดได้นะครับเครื่องดีด้วยนะครับเครื่องดี นะครับบอกได้เลยว่าเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับไม่มีโครงเคงนะครับเดี๋ยวอะไรต่างๆก็ยังสภาพของเดิมๆทุกอย่างนะเดี๋ยวผมดูด้านท้ายเนี่ยท้ายก็เดิมนะครับเห็นไหมท้ายด้านท้ายเดิมนะสนิมไม่มีนะครับด้านท้ายเนี่ยเห็นไหมนะครับทุกอย่างสภาพของเดิมเนี่ยฝุ่นอะไรเยอะแยะก็คือตามของเดิมเขาเลยนะครับเรายังไม่ได้ล้างไม่ทำอะไรนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยววันนี้เข้าไปที่บ้านล้างทำความสะอาดขัดสีอะไรเสร็จแล้ว ลูกค้าได้ดูแน่นอนนะ200,000 กว่าบาทเองนะครับราคานี้เลยนะครับให้เลยนะครับเนี่ย แล้วถามว่าคอนโซลภายในสวยไหมนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูคอนโซลสวยนะครับเล่มทะเบียนมีนะครับผมไม่ให้ดูเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันจะมีเลขบัตรประชาชนมันจะยุ่งนะครับก็ อันนี้นะครับทุกอย่างสภาพโอเคเลยนะครับเนี่ย รถแทบไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับจอดดูว่าสภาพเดิมด้านข้างอะไรต่างๆสภาพเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวไปติดคิ้วให้ใหม่ นะครับติดคิ้วนะครับทำความสะอาดอะไรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ ก็ใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 กับ วีโก้แชมป์ 2.5 VN Turbo เอ้ยไม่ใช่ VN คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ 2,520 แรงนะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับสวยจริงถามว่าเครื่องดีนะเครื่องดีจริงๆผมยอมรับว่าเครื่องดีนะแต่รถมีสะกิดหน้าเล็กๆน้อยๆเองนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับ 265,000 บาท นะครับ โอนมัดจำก่อนได้ก่อนสำหรับเงินสดเล่มพร้อมส่งภายใน3วันนี้ได้เลยขอทำความสะอาดเก็บล้างแอร์เท่านั้นเองจบติดฟิล์มใหม่สวยๆติดคิ้วใหม่สวยๆ 265,000 บาทพร้อมแล้วโอนมาเลยนะครับ แล้ววิดีโอคอลก่อนนะก่อนจะโอนนะครับมา เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวผมพาเดินทางกลับเลยนะครับสำหรับคันนี้ เนี่ยเลยนะครับ ก็ระบบอะไรต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี ผมบอกเลยว่าเครื่องดีภายในคอนโซลสวยด้วยนะครับ ทุกอย่างสภาพโอเคเลยนะ แต่แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับแอร์ไม่ค่อยเย็นนะ ติดปัญหาเรื่องแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ แล้วก็ยางไม่ค่อยดีทั้ง4เส้นก็ต้องเปลี่ยนออกให้นะครับ แล้วเราเปลี่ยนเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เนี่ย นี่นะครับอ่ะ โอเคครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ใครสนใจนะครับรถเข้าใหม่คันนี้ก็โทรหาได้เลยนะครับ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการครับผม ก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ ย้ำเลย 265,000 บาทต่อรองได้กับวีโก้แชมป์ 2.5 ตัว E ปี 2012 นะครับ คันนี้เดี๋ยวไปทำแอร์ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ ติดคิ้วให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ซ่อมทำเรือนไม้ขัดไฟตาขัดสี แล้วลูกค้าจะได้รถไปขับบ้านใช้งานพร้อมเล่มทะเบียนทันทีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับในราคานี้นะครับ โทรหาได้เลย 0985984026 ไฟตาเดิมนะ แต่มันจอดนานนะไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำยาให้ดูนะครับ เราก็มีครับน้ำยาขจัดคราบที่แบบว่าดีๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับเดี๋ยวน้ำยาขจัดคราบนะครับ
ผมไม่ดูเลย
โดยดูนะครับ เดี๋ยวฉีดให้ดู นะครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวเนี่ย นะครับของผมก็มีนะครับ รุ่นสูตรดูนะครับ ไม่ต้องโฆษณาเนี่ย น้ำยาขจัดคราบเราธรรมดาเฉยเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ดูเนี่ย แค่ฉีดเฉยๆเนี่ย ไม่มียี่ห้อทำเองนะครับ เดี๋ยว เนี่ยทำเองนะครับ เดี๋ยวผมไม่ดู นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยเนี่ย ไม่ต้องไปเขาหลอกนะครับ โฆษณาอะไรต่างๆ เนี่ยของผมก็มีนะครับ แจกฟรีด้วยถ้าใครอยากได้ นี่นะครับ นี่เนี่ยเห็นไหม นะครับออกไหมเนี่ย น้ำยาขี้ไคลเนี่ย น้ำยาขจัดขี้ไคลเนี่ย ไฟตาเนี่ย <coughs> แค่ขจัดคราบเนี่ย เดี๋ยวผมเอาผ้ามาเช็ดนะครับ
เลยก่อน
เนี่ย อันเนี้ยแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมขัดออกให้เนี่ย สวยๆเลยเนี่ย ไฟตรงไฟตาเนี่ย ทำได้ครับทำได้แป๊บเดียวเองเนี่ย แล้วก็หลังจากฉีดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะมี น้ำยาขัดเงานะครับ ก็ขัดให้มันจะเงางามเลยนะครับ อันนี้คือเราทำให้เห็นนะครับว่านี่คือหลายๆคนที่บอกว่าน้ำยาขวดละ400-500ขวดละ300ขัดไฟตาเหลืองอะไรออก ของผม เดี๋ยวทำขายให้ไม่แพงขนาดนั้น นะครับ แจกฟรีก็ได้นะครับ มีสูตรนะครับ มีสูตรอยู่นะครับ มีสูตรแจกฟรีได้ อันนี้ไม่มียี่ห้อนะ ครับ ไม่มีเดี๋ยวสูตรให้เดี๋ยวให้นะครับ แต่ใครสนใจนะครับ คันนี้นะครับก็ 265,000 บาทต่อรองได้กับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ แล้วเจอกันครับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวขอทำความสะอาดครับคันนี้